ป่านว่าถึกรางวัลที่หนึ่งขอบพระคุณจ้า
โอ้ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินข่ามปลายเกษตรคันผู้ใดบ่อยากเป็นโรคเอดส์ใส่ถุงยางอนามัยเด้อ
ค่ะสำหรับชุดแรงบันดาลใจของน้องโอย่านะคะ นั่นก็คือชุดราชินีแห่งเมืองปลาค่ะ และสีส้มของชุดน้องโอย่านะคะ ก็เป็นสีของหางปลาตะเพียนไฟค่ะ และปลาตะเพียนไฟนะคะ ยังขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของอำเภอศรีสงครามด้วยค่ะ ปลาตะเพียนไฟนะคะ ก็สามารถนำมาทำอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาส้มนะคะ ปลาตะเพียนทอดกรอบ ปลาตะเพียนอบแห้งนะคะ และน้องโอย่าก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ได้มาเที่ยวของอำเภอศรีสงครามค่ะ เพื่อมาชิมอาหารอร่อยๆ สุดท้ายนี้น้องโอย่าก็อยากจะฝากบอกให้ทุกคนว่า หันมาอนุรักษ์ปลาที่หายาก เพื่อให้อยู่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน จะได้เห็นและคงอยู่สืบไป ขอบพระคุณค่ะ